สวัสดีทุกคนด้วยนะผม ยินดีต้อนรับสู่ Channel StillPlay นะครับ และในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Path of Exile สอง นั่นเองนะครับผม ซึ่งหลายๆคนที่กำลังจะมาเล่นเกมนี้หรือว่าเพิ่งเล่นเนี่ย มีปัญหาในการอัพเลเวลกันใช่ไหมล่ะครับ และบางทีเนี่ย skill point มันไม่พอใช้ เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถอัพ skill tree หรือ Passive ของเราไปได้ไกลมากนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีตัวช่วยมาให้เพื่อนๆนะผมก็คือการไปไล่เก็บ skill point ฟรีต่างๆ ที่มันซ่อนอยู่ตาม map นั่นเองนะครับผม โดยหากเราไล่เก็บหมดแล้วเนี่ยเราจะได้ skill point ฟรีทั้งหมด ยี่สิบสี่ point เลยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเยอะมากๆ โดยจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างและได้รับอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมได้เลยครับ โดยมาเริ่มต้นกันที่ Act หนึ่ง ก่อนเลยนะผม ใน Act หนึ่ง เนี่ยเราจะสามารถเก็บ Skill Point ฟรีชุดแรกได้ที่ Hunting Ground หรือว่าแดนนักล่านั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเดินทางไปได้หลังจากที่เราเสร็จ quest ไปในระยะหนึ่ง หลังจากนั้นพอเพื่อนๆเข้ามาอย่างแดนนักล่าแล้วเนี่ย ก็ให้เราวิ่งหาบอสที่มีชื่อว่า Cloud Bell นะผมที่จะซ่อนอยู่ใน map นี้นั่นเอง ซึ่งตัวของ Cloud Bell เนี่ยเขาจะชอบอยู่ตามมุมนั่นเองนะผมให้เพื่อนๆเนี่ยเดินเช็คอยู่ตามขอบนอกของ map นั่นเองนะครับ เดินวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะครับ หากเราเจอแล้วเนี่ยเราจะสามารถสังเกตได้นะผมว่ามันจะมี arena ประหลาดๆนะผมที่แบบว่าเหมือนเราเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เห็น monster ออกมา แล้วก็จะมีเหมือนเป็นกรงอะไรสักอย่างนะผมอ่ะถ้าเราเห็นตรงจุดนี้เนี่ยก็สามารถเดินหาต่อได้เลยครับ มันอยู่ไม่ไกลจากนี้แล้วล่ะ พอเราเดินมาอีกสักพักหนึ่งนะผมเราจะเห็นเป็นซุ้มประหลาดประหลาดๆตรงนี้นะผมโดยบอสตัวนี้มีวิธีการสู้ที่ง่ายมากๆเลย โดยจะมีทั้งหมด สาม phase คือ phase แรกเนี่ยเขาก็จะสู้กับเราปกติครับพอเลือดลดไปในระยะหนึ่งเขาจะทำการหนีออกไป แล้วก็จะไปสู้ในที่แคบของ stage ที่ สอง นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆกลิ้งหลบดีๆนะผม เพราะว่าเวลาเขา stomp ทีนึงเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ็บมากๆเลยละครับ พอหลังจากเสร็จ stage ที่สองนะผมเขาก็จะไปหยิบระฆังออกมานะครับ แล้วก็ทำการพังประตูออกไปอีกรอบนึง แล้วก็ไปสู่ arena ที่เขาตั้งไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับที่เราเดินมาเห็นนั่นแหละ และตรงนี้แหละครับจะเป็นที่ให้เราจัดการเขาลงได้นั่นเองนะครับผมอ่าพอเราจัดการเสร็จเนี่ยก็จะมีคัมภีร์ตกลงมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถกดใช้เพื่อรับ skill point ฟรีๆได้เลยครับ จุดต่อไปนะผมก็ยังคงเป็น Act หนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยไม่ได้ไปล่าบอสนะ แต่จะเป็น side quest ของอูน่านั่นเองนะครับ ซึ่งอูน่าเนี่ยเขาจะไหว้วานให้เราไปหา lute ของเธอนะครับ หรือว่าเครื่องดนตรี โดยเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับ เราจะสามารถเจอได้ที่ถิ่นเพาะปลูกของเมืองออกแฮมนั่นเองนะครับผม โดยสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเป็น map ไหนเนี่ยก็คือ map ถัดจาก Hunting Ground ที่เราเพิ่งไปเอา skill point มาเมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับ โดยวิธีการหา lute ของอูน่าเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะผม เพียงแค่เราเนี่ยเดินหาจุดสังเกตที่มันมี checkpoint อยู่ข้างหน้าบ้านนะผม ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นบ้านของอูน่านั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเจอแล้วเนี่ยก็เข้าไปหยิบ lute แล้วก็กลับไปส่งได้เลยครับ เพียงเท่านี้แหละเพื่อนๆก็จะได้ skill point มาอีกสอง point แล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราจะเข้าสู่ Act ที่ สอง กันแล้วนะผม ซึ่งสอง skill point แรกของ Act ที่ สอง นั่นก็คือ skill point ที่มาจากบอส map อย่างราชนีงูคัมบาร่านั่นเองนะผมเราจะสามารถเจอเธอได้ที่เคสนะผมโดยวิธีการที่เราจะสามารถเดินทางไปอย่างที่นี่ได้ให้เราขึ้นคาราวานไปนั่นเองนะผมอ่ะซึ่งหลังจากที่เรามาถึง map นี้แล้วเนี่ยให้เดินตามหาเหมือนกับคลาวเบลเลยนั่นเองนะครับแต่จุดสังเกตของบอสตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นหลุมตรงกลางครับผมตอนแรกเนี่ยจะไม่มีบอสยืนอยู่นะให้เราไปเดินเหยียบๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองนะครับจุดที่เขาชอบอยู่เนี่ยก็จะเป็นประมาณกลางๆ map โดยวิธีการสู้กับบอสตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยพิษได้รุนแรงมากๆและการที่เราจะทำ damage เขาได้เนี่ยก็ต้องสู้อยู่ในวงเท่านั้นนะผมอ่ะจากในคลิปเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันง่ายนะผมเพราะว่าผมเป็น Necromancer เนาะตรงนี้เนี่ยก็เป็นการวิ่งแบบ hard mode แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มี skill ที่ค่อนข้างพร้อมมันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการบอสตัวนี้ได้ง่ายนะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่เนี่ยอาจจะขอคนอื่นให้มาช่วยนิดนึงก็ได้นะผมอ่ะพอหลังจากที่ฆ่าเขาได้เนี่ยก็จะมี skill point drop ลงมาเหมือนตัวคลาวเบลเมื่อกี้เลยนะผมก็สามารถกดใช้ได้เลยแล้วเราก็จะได้ skill point มาฟรีๆครับ ต่อมานะผมจะเป็น skill point ที่ได้มาจาก quest ของ Act ที่ สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น side quest นะผม โดยจะมีชื่อ quest ว่าจดหมายสุดท้ายนั่นเองนะครับ ซึ่ง quest นี้เนี่ยจะปรากฏหลังจากที่เราเดินทางไปอย่างพื้นที่ที่มีชื่อว่าเดชาได้แล้วนั่นเองนะครับ พอเราลงมาจากคาราวานแล้วเนี่ยให้เราสังเกตนกที่ผูกติดอยู่กับตรงนี้เลย ให้เราเข้าไปคุยกับนกครับผม แล้วนกเนี่ยมันจะมอบ quest ให้เรานะผม ซึ่งใจความ quest เนี่ยก็คือให้ไปตามหาคนที่แบบใกล้จะสิ้นใจในเดชานั่นเองนะครับ พอเรารับ quest มาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเดินตามหาเลยนะผมอยู่ใน map นี้แหละ ซึ่งจุดเกิดของ เอ็น พี ซี Quest เนี่ยก็จะไม่ fix เลยนะผม ให้เราเดินตามหาทั่วๆ เดี๋ยวก็เจอ พอเราเจอแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นผู้ชายที่เขานอนอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ ให้เราเข้าไปคุย เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีจดหมาย drop ลงมานะผม แล้วก็เอาจดหมายเนี่ยไปส่งที่คาราวาน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ skill point มาฟรีๆอีกสอง point แล้วล่ะครับ ต่อไปเราจะเข้าสู่ Act สาม กันแล้วนะผม ซึ่งใน Act สาม นี้เนี่ยก็จะมีวิธีการปฏิบัติเหมือนกับ Act หนึ่ง และ Act สอง เลยล่ะครับ คือ drop มาจากบอสสอง point แล้วก็จาก quest สอง point นั่นเองนะครับ โดยมาเริ่มกันที่จากบอสก่อนเลยนะผม ให้เราเดินทางไปอย่าง Jungle Ruin นะผม หรือว่าซากปรักหักพังแห่งป่าไม้ ซึ่งจะสามารถเดินทางไปได้เพียงแค่ขึ้น warp ซ้ายบนของเมืองหลักใน part ที่ สามพอเรามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยก็ให้เราเดินตามหาตามปกติเลยนะผม แต่ตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆระวังดีๆนะผมสำหรับคนที่เพิ่งเล่น เพราะ monster ใน map นี้เนี่ยค่อนข้างจะมีพิษที่ร้ายแรงแล้วก็ชอบมากันเป็นฝูง ถ้าหากเราไม่ระวังตัวดีๆเนี่ยก็สามารถตายได้เลยนะผม ซึ่งมันแรงมากจริงๆ โดยวิธีการตามหาบอสตัวนี้นะผมก็คือวิ่งหาครับ มันจะสุ่มเกิดอยู่ประมาณกลางๆ หรือท้าย map นี่แหละ ซึ่งจะไม่ fix ตายตัวเหมือนบอสตัวก่อนๆที่มันจะอยู่ขอบ map อะไรประมาณนั้นนะครับ หลังจากที่เราเจอแล้วเนี่ยบอสนี้ก็สามารถกำจัดได้ง่ายมากๆ ไม่มี phase อะไรทั้งนั้นฆ่าได้ก็คือได้ skill point เลยนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ quest นะผม โดยพอเราทำ quest ไปในระยะหนึ่งของ Act สาม แล้วเนี่ย เราจะสามารถย้อนเวลาได้ครับผม พอเราย้อนเวลาแล้วเนี่ย จากนครจมน้ำนะครับ จะกลายเป็นช่วงที่อาณาจักรยังรุ่งเรืองอยู่นะผม โดยในตรงนี้น่ะเราจะสามารถทำ quest เพื่อรับ skill point ได้นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาถึงพื้นที่ตรงนี้นะผม ให้เราเดินตี monster ปกติเลยนะผม ตีไปเรื่อยๆนะผมจน drop หัวใจแห่งการสังเวยมานั่นเองนะครับ ซึ่งหัวใจอันนี้เนี่ยจะอยู่ในช่องเก็บของเรานะผมอ่ะพอเราได้หัวใจมาแล้วเนี่ยก็ให้เดินทางต่อไปอย่างอีก map นึงนะครับผมซึ่งเป็น map ต่อจากนี้แหละ และให้เราทำการหาพื้นที่สังเวยนะครับ โดยจะเป็นการเอาหัวใจไปวางแล้วก็ใช้มีดที่อยู่ตรงนั้นน่ะจิ้มลงไปแล้วเราก็จะได้ skill point มาเลยสอง point นั่นเองนะครับ ง่ายใช่ไหมล่ะฮะ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิป Path of Exile สอง นะครับ เป็นยังไงครับ ข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆเนี่ย ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ผมเนี่ยมีกำลังใจขนคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆรับชมอีกนั่นเองนะครับ หากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
また会いましょう。約束だからあなたはそう微笑んだ。また会いましょう。小指のまじない、誰かの声がして目は覚めた。